วันนี้นะคะพบกับช่องปานิตา เอ้ย เราคือเปลี่ยนช่องใหม่นะคะ ถ้าใครยังช่องเขียนช่องปานิตาซิมหัวอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเปลี่ยนช่องใหม่เป็นว่า แก้ม แก้มไรคิด Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน หรือช่องปานิตาซิมหัว Channel นะคะ ก็อย่าไปอย่าลืมไปกดติดตามช่อง ปานิตา ช่องโซแกมนี่แหละค่ะ พิมพ์ไปว่า P A N I T A S I แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ S I M H U A ก็จะเจอนะคะ เขียนว่าโซแกมนี่แหละนะคะ หรือไม่ใครก็เขียนว่าโซแกมนี่แหละค่ะ ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะวันนี้นะคะ ก็ว่าเราจะทำอะไรค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาเป็น เป็น แป๊บหนึ่งค่ะ ก็แปดอันดับสกุชี่นะคะ ทุกคนถามว่าทำไมสกุชี่เราถึงหายไปเยอะเลยนะ ก็เพราะว่าค่ะ ให้คนอื่นไป คนนู้นคนนี้หายมั่งอะไรมั่ง โอเคค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่แปดนะก็จะเป็น ขอแกะก่อนนะทุกคน อันดับที่แปดนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ค่ะตัวนี้เลย เห็นกันไหม ตัวนี้นุ่มสโลนะ ตำหนิคือ แบบนึงค่ะ ขอให้ทุกคนดูวันสโลนิดนึง ตัวนี้กลิ่นหอมนะ ตำหนิก็คือรอยแตกๆตามตัว แล้วก็ตรงนี้นิดเดียวจริงๆค่ะ เห็นกันไหมอ่ะ นี่ค่ะ นุ่มสโลมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ไปดูอันดับที่ ที่เจ็ดกันเลยค่ะ อันดับที่เจ็ดนะคะก็จะเป็น <coughs> แบบปังปอนค่ะขี้เกียจนะกุเดธรรมะ ตำหนิก็คือนี่ค่ะประมาณนี้ เหมือนกันไหม แล้วก็ตรงตูด นี่ค่ะ ก็ตัวนี้นะ เนื้อนุ่มนิ่มสโลว์มากๆเลยค่ะ ก็ไปดูอันดับที่หกกันเลยค่ะ อันดับที่หกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่นะคะ เนื้อนุ่มสโลว์มากๆเลยค่ะ ตำหนิก็ประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็ตรงหน้านะ ก็ไปดูอันดับที่ ก็ไปดูอันดับที่ห้ากันเลยค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ขนมปัง นุ่มสโลว์แอบสโลว์นิดนึงเห็นไหม ตำหนิก็แบบนี้เลย แล้วก็รอยแตกขาด ก็ไปดูอันดับที่ สี่เลยค่ะ นี่ค่ะ อันดับที่สี่ก็เป็นกล้วยนะคะ คือแบบ นี่ค่ะ อุ้ย มันเป็นแบบกล้วยยืดนะคะ ก็คือแบบนี้เลยค่ะ คือ มันออกมาเลยค่ะ ก็ไปดูอันดับที่สามกันเลยค่ะ เฮ้ย สามค่ะ อันดับที่สามนะคะ ก็เป็นพรีสค่ะ นุ่มสโลว์นะ แทนแทนแทน แทนแทนแทน แล้วก็รอยแบบนี้เลย ตำหนิตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นไหม แต่เนื้อนางนุ่มสโลว์มากเลยนะ ก็ไปดูอันดับที่สองกันเลยค่ะ อันดับที่สองก็จะเป็น ไอไอศครีม นุ่มสโลว์นะ คือตำหนิก็คือ แล้วก็รอยแตกๆตามโคนเนอะ แล้วก็นี่ค่ะ ขาดเลยนะ ก็ไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งเด้อ ก็เป็นสกุชชี่ขาไก่เด้อ นุ่มสโลว์มากๆเลยนะ นี่ค่ะ นุ่มสโลสุดๆเลย ตำหนินะก็จะมีตำนี้เลย คือแบบตัวนี้เล่นบ่อยมากเลยนะคะ นุ่มสโลสุดๆเลย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย